วิธีเอาเพลงลงสตอรี่ Facebook พร้อมใส่รูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการมาดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องไปโพสต์สตอรี่ Facebook ก่อนเนาะให้เข้าไปที่แอป Facebook จากนั้นนะครับให้มากดตรงสร้างสตอรี่ตรงนี้เลย ต่อไปแนะนำให้มาดูในส่วนนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเพลงอยู่เนาะให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่เมนูเพลงได้เลย จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าของค้นหาเพลง หรือศิลปิน ในหน้านี้นะครับให้เราเลื่อนหาเพลงที่เราต้องการได้เลย หรือว่าถ้าไม่เจอเพลงนะครับก็สามารถมากดค้นหาเพลง หรือศิลปินตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็พิมพ์เพลงที่เราต้องการเข้าไปเนาะในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเจอเพลงแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกเพลงได้เลยอาจจากตัวอย่างเนาะเป็นเพลงนี้แล้วกันนะครับ ก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ เมื่อเรานะครับทำการเลือกเพลงได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป แนะนำนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่ต้องการใส่กับเพลงไปก่อนนะครับ ก็มากดจิ้มค้างไว้ตรงพื้นหลัง และเลื่อนขึ้นไปนะครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการได้เลย จากตัวอย่างนะครับเป็นรูปนี้แล้วกันเนาะกดเข้าไป จากนั้นรูปภาพหรือวิดีโอที่เราได้เลือกไว้นะครับ มันจะมาแสดงผลเป็นพื้นหลังของเพลงในสตอรี่ที่เราจะทำนี้นะครับ ต่อไปนะครับแนะนำให้เพื่อนๆกดไปที่ไอคอนเพลงตรงนี้เลย จากนั้นนะครับมันจะขึ้นในหน้าแบบนี้ เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกในช่วงของเนื้อเพลงที่เราต้องการได้นะครับ ก็ให้กดจิ้มค้างไว้ในส่วนนี้เนาะ จากนั้นก็ขยับในส่วนของเนื้อเพลงที่เราต้องการได้เลย จากภาพตัวอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ มันอาจจะไม่มีเสียงเพลง แต่ถ้าเพื่อนๆทำเนาะ เวลาที่เพื่อนๆเลื่อนไปนะครับ ก็จะได้ยินในส่วนของเนื้อเพลง เริ่มต้นที่เราจะเลือกนะครับ ทั้งนี้นะครับมันก็จะมีในช่วงเนื้อเพลงที่คนนิยมนำไปลงสตอรี่ Facebook นะครับ มันจะเป็นรูปดาวตรงนี้เนาะ เพื่อนๆนะครับก็สามารถกดเลือกเนื้อเพลงยอดนิยม โดยการกดไปที่รูปดาวได้เลย ลองกดและฟังดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเลือกเนื้อเพลงที่ต้องการได้แล้วนะครับ เรานะครับสามารถเปลี่ยนการแสดงผลในส่วนนี้ได้นะครับ ก็ให้มากดตรงนี้เนาะ กดเลือกได้เลยนะครับ มันก็จะมีทั้งเนื้อเพลง รูปภาพของเพลงนี่นะครับ มันก็จะมีลักษณะที่ต่างกันให้เราเลือกเนาะ เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกได้ในแบบที่ชอบได้เลย และในหน้านี้เนาะเพื่อนๆนะครับโอเคแล้ว ให้มากดเรียบร้อยตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับมันก็จะแสดงผลแบบนี้ เรานะครับสามารถเลือกตำแหน่งในการแสดงผลของเพลงได้นะครับ ก็ขยับขยับดูเนาะ บางทีนะครับเวลาที่เพื่อนๆถ่ายภาพเป็นเซลฟี่เนาะ รูปภาพของเพลงนี้นะครับมันอาจจะไปบังหน้า หรือว่าบังตำแหน่งที่สำคัญไปนะครับ เราก็สามารถเลื่อนปรับได้เนาะ เมื่อปรับได้โอเคแล้วนะครับ เราก็สามารถกดแชร์ได้เลย จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ นี่นะครับถ้าขึ้นสถานะว่าแชร์สตอรี่ของคุณแล้ว ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูเนาะว่าสตอรี่ใส่เพลงของเพื่อนเป็นแบบไหน เป็นแบบที่เพื่อนๆนะครับชอบหรือเปล่า เพื่อนๆนะครับก็สามารถดูตัวอย่างได้เลย โอเคครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการเอาเพลงนะครับลงสตอรี่ Facebook พร้อมทั้งใส่รูปภาพหรือว่าวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ